เราอยู่กับเกม Speed Drifter <laughs> เรากลับมาแล้วนะฮะใน part ต่อๆกันมานี้แบบว่ามารัวๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้ววันนี้เราจะมารีวิวรถนะครับ Speed Pass ซีซั่นใหม่นั่นเองนะอยู่ข้างหลังผมนั่นเองนะครับรถคันนี้มีชื่อว่า
Madness. Madness.
นะฮะมีชื่อว่า Madness นั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่อยากสนใจนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าแรงมากๆนะฮะได้ลองขับมาแล้วนะฮะซึ่งผมจะอธิบายก่อนเลยว่ารถคันนี้นะฮะเป็นรถ Speed Pass ซีซั่นล่าสุดนะครับอันนี้เรามาดูการอัปเกรดก่อนดีกว่านะครับเมื่อใน part ที่แล้วนะครับผมได้อัปเกรดรถ M2 ไปนะฮะซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะฮะแต่ตอนนี้นะผมบอกเลยว่า ไม่มีอะไรเหลือ T-point ก็ไม่เหลือ <laughs> ซึ่งอัพได้แค่แบบ ได้แค่นี้นะแต่ว่าผมจะบอกแนวทางการอัพแล้วกันว่าอัพยังไงนะครับนะทางฝั่งเครื่องยนต์นะครับด้านซ้ายนะครับผมนะฮะอันนี้ก็อัพตรงได้เลยนะแต่ผมยังอัพไม่เต็มนะเนื่องจากว่า T-point ไม่เหลือแล้ว <laughs> แล้วก็ระบบเชื้อเพลิงนะครับซ้ายสุดเลยนะครับเทอร์โบนะครับซ้ายสุดเช่นกันนะครับ N tank นะฮะก็ใส่ซ้ายนะครับผมนะฮะอัพซ้ายได้เลยนะจ๊ะ การอัพรถสายซ้ายนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับรถ Madness คันนี้แล้วนะครับสามารถอัพตามได้เลยนะครับแต่ตอนนี้คือผมอัพไม่ได้ไง T-point หมด <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าอัพไม่เต็มแล้วรถจะแรงแค่ไหนแต่ผมบอกเลยว่าขนาดอัพไม่เต็มผมลองไปเล่นมาแล้วแรงมากครับแรงมากๆจน new record บางด่านเลยก็มีนะเดี๋ยวเรามากด rank กันเลยดีกว่านะครับไปโอเคครับตอนนี้เราถึงการแบนด่านแล้วนะฮะขอแบนอีเดนไว้ก่อนละกัน ซึ่งคือไม่ค่อยได้ขับไงเจอลอสแอนเจลิส เอสโกหนึ่งคันครับผมนะฮะแล้วก็รถซีซั่น3รถซีซั่น4ด้วยนะครับผมนะตอนนี้นะฮะเราขึ้นมาอยู่แบบสวยๆเลยนะ คืออยากจะบอกว่าผมนี่ยังไม่ได้อัพเต็มนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถสู้กับรถที่อัพเต็มแล้วได้หรือเปล่านะ โอเค3 2 1ไปแล้วครับผมนะฮะ Advanced Drift ไปไม่ใช่ดิ โอเคเก็บ ขึ้นไปฮะ วิ่งไปครับผมกระโดดลงไป คือเอสโกตามหลังเราอยู่นะฮะตอนนี้ โอเคครับ Advanced Drift ข้างหน้าครับ โอเค quick turn Advanced drift ตัดได้โต๊ะ quick turn สวย 4W W ขึ้นไปฮะ skill ติดรัวๆนะผมบอกเลยว่าคันนี้ ขนาดอัพไม่เต็มดูคุณผู้ชมครับนี่ใน rank นะ ความทิ้งห่างแบบสุดยอด <laughs> นี่แรงจริงคือแบบ ยังไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองนะแบบ โอเค Advanced drift ขวาไปฮะลงไปข้างล่าง ดูดีออกอีกครับคุณผู้ชมฮะคือออกรัวๆฮะ over drift แบบนี้ครับ เก็บในโต๊ะหน่อยโอเค หักขวาไป หักขวาไปอีกทีนึงเอาชุบ ลงข้างหน้าครับหักซ้าย4W ยูลงไปครับ โอเค quick turn นะครับ ข้างหน้าครับ advance drift คือคุณผู้ชมครับทิ้งห่างไกลมากคือแบบยังไงผมก็ชนะแล้วล่ะตานี้นะ โอเค เลี้ยง boost ไปตรงนี้ครับโอ้ยเกือบชน CWW ไปฮะ ขึ้นไป โอเค Advance Drift นะครับผม ข้างหน้าเหมือนกันตัดในโต๊ะ quick turn ข้างหน้าก็ตัดในโต๊ะ quick turn ครับผม over drift ไปนี้ครับ CWW จบเกมแน่นอนครับผม โอ้โห เกือบ new record 43 44เฮ้ย มันแรงเกินไปแล้วอย่างเงี้ย อัพไม่เต็มแต่ได้ขนาดนี้แล้ว3 2 1 ไปแล้วฮะผม โอเค Advance Drift ออกไปนะ Snap Drift พูดผิดนะ <laughs> โอ้ย ชนอะไรขนาดนี้ครับพี่ ขอบคุณครับท่านนะครับ Advance Drift ข้างหน้าครับผม CWW ไป ตัดในโต CWW อีกทีฮะ โอเค เกาะไปติดๆครับผม เกือบชนนะ โอเค Advance Drift โอ้ สวย Quick Turn ด้วยฮะ S Ghost เขาพลาดนะครับ SNJ นะ โอเค เราตามที่หนึ่งอยู่นะตอนนี้ ที่หนึ่งก็พลาดเหมือนกัน โอเค เราขึ้นมาที่หนึ่งแล้วฮะ Advance Drift CWW ไปครับผมนะฮะ CW ไปครับ ข้างหน้านั้น Over Drift นะครับ โอเค skill เรายังติดอยู่นะ เนื่องจากว่าเรามี skill แบบอะไร boost ไง ใช่ มันยังแบบเล่นได้นะ ผมว่ามันยังเล่นได้ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ที่ landing อะไรมากนะครับ โอเค โอเค ข้างหน้าครับ quick turn ไป Advance Drift เราต้องหนีทั้งสองคนข้างหลังนะครับ เขาจี้มันติดๆเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้ทุกคน Advance Drift นะฮะ quick turn Advance Drift CW quick turn เป็นวิธีการทำให้รถคืนหน้าได้เร็วขึ้นนะครับผม โอเค Advance Drift quick turn สวยๆครับ สวยๆครับ เข้าดีๆ เรียบร้อยนะ คือทิ้งห่างแล้วคุณผู้ชมฮะ นี่คืออยากบอกว่า ยังอัพไม่เต็มนะครับคันนี้ ขอย้ำอีกครั้งว่ายังอัพไม่เต็มนะ โอเค Over Drift นะครับ CWU ข้างหน้าก็ CWU ครับ ด้านขวา หักซ้ายใต้โต๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค สวย ตัดในโต อุ้ยทำลายสถิติหรือเปล่า New record เดี๋ยว เมื่อกี้ วันนี้ผมดูแต่เวลาไงแล้วรถมันไปขูดด้านข้างแตะ New record อ่ะ <laughs> คือมันเกาะถนนมากฮะแบบขับแล้วมันเกาะถนนไม่ลื่นนะถ้าเปรียบเทียบรถ ซีซั่นที่ผ่านมาคือรถลื่นแต่คันนี้แบบ เฮ้ยดีอ่ะคือเข้ามือผมนะในเข้ามือผมมากเลยอันนี้อยากจะแนะนำว่าเกาะถนนดีนะฮะแต่อาจจะเก็บ end tank ยากนิดนึงนะครับแต่สำหรับใครที่ ไม่ซีเรียสเรื่องอะไรก็สามารถใส่นกไฟได้นะครับเพื่อเพิ่ม end tank เวลาตอน landing อะไรอย่างงี้นะโอเคขอแบนด่านอีเดนก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะก็จะเจอด่านอะไรนะครับ Autumn Story หรือเปล่า Random Penguin Island เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะหลังจากออกตัวไป โอเคฮะออกตัวมาแล้วครับผมนะฮะ ออกตัวมาที่1เลย เฮ้ยมันแรงออกตัวที่1เลยเหรอ
Always do it on my own, so I gotta get through it.
เฮ้ยใช้ได้อยู่ นะ โอเคฮะ
And the only thing I know is to love what I'm doing.
The Leaf ครับว่า ไงฮะ The Leaf
Never give up, never slow, till I finally prove it.
The Leaf ว่าไง
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act,
โอเคหักขวา ครับ quick turn ไป CWW นะฮะ
head up, that's a fact.
นี่ มัน
Never looking back, I'ma keep myself on track.
รถ
Keep my head up, staying strong,
ไม่เป็นไร ครับนี่ยังไงเราก็ได้เปรียบนะฮะ
always moving on. Tell my thoughts to move along, push myself to be the best.
โอเค
Die with no regrets,
quick turn ไปนะครับ
live with every breath. See my message start to spread, and I had so many dreams.
กระโดด 2 แท่น 1 2 3 4 โอเค
Then you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it.
อันนี้หักขวาครับโอเค
And the only thing I know is to love what I'm doing.
over drift ไป
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
CWW ต่อไปฮะ ข้างหน้า ครับผม CWW โอ้ชน
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
ไม่เป็นไรแก้ได้ฮะ
Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
ข้างหน้าหักซ้ายเต็มตัวครับผมโอเค ดูเหมือนว่าคันข้างหลังเรานี่จะไม่ยอมจริงๆนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเรายังนำอยู่ ก็ไม่ไกลมากนะแต่ก็นำอยู่ <laughs> โอเค อุ๊ยผมพลาดเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค หักขวางหน้าครับตัดในโต๊ะ CWW ไป ชุบ
Cause I'll only say it once, I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done.
โอ้โห
I'll be number one, working hella hard until I get just what I want.
ไม่มีใน โต๊ะ <laughs> พลาดไปหน่อยหนึ่งเองนะฮะแต่ก็ถือว่าแรงนะสำหรับรถที่อัพไม่เต็มนะครับผมบอกเลยว่า Speed Pass ซีซั่นนี้แนะนำครับผมนะฮะเป็นรถที่ดีนะฮะสำหรับใครที่ไม่มีรถ A เลยควรมีนะครับบอกเลยว่าแรงมากๆเลยนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างฮะสนุกหรือเปล่าเอ่ยนะครับถ้าสนุกชอบใจยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ไปได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ZoneHaTV ได้ทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะและวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วนะจ๊ะแล้วเจอกันครับ